ตัวนี้ตัวยันมาโซลิดครับยันมาโซลิดขนาด เก้าสิบ แรงนะครับ คุณลูกค้า อ่าโซลิดเก้าสิบ แรงคันนี้สวยมากนะครับ เป็นรถปี หกสอง ครับอ่ารถปี หกสอง นะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆครับอ่าเดิมทั้งคันนะครับ คุณลูกค้าคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ อ่าก่อนชมรถเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อนนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่น บาท มีอะไรพิเศษมั่ง <laughs> เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ รถเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ลูกค้าก็คงสังเกตดูเนาะว่า ถึงไม่ล้างยางก็ทรงอดอกลึกๆครับ ยางก็จะดูดอกลึกๆนะครับ เนื้อตัวก็จะดูสะอาดสะอาดนะครับ นี่ครับน็อตยึดล้อหลังครับ อยู่ที่เดิมครับ ยังไม่ขยับนะครับ น็อตล้อหลังอยู่ที่เดิมยังไม่ขยับครับ ดอกยางนี่ฮะ ดอกยางก็ลึกงี้เลยนะครับ ครับดอกยางลึกงี้เลย ครับ สภาพก็เดิมเดิมเดิมจริงๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่เก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่รออยู่นะครับ ก็ โซลิดเก้าสิบแรงครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ ก็มี รายละเอียดที่ผมต้องเก็บนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บงานให้ คันนี้สภาพสวยนะครับ น็อตล้อหลังอยู่ที่เดิมครับ ยังไม่เคยขยับนะครับ น็อต ต่างๆอยู่ที่เดิมนะครับ ชั่วโมงงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ คุณลูกค้า ชั่วโมงงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ ค่ะ เครื่องแน่นเกียร์แน่นแน่นอนครับ ระบบเดิมๆแน่นอนครับ แต่มีบางอย่างที่ผมต้องเก็บงาน ผมก็เก็บให้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ่า น้ำมันอ่าต่างๆที่ดูแล้วมันได้อายุ ผมก็เปลี่ยนให้ตรวจเช็คให้นะครับ อ่า ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ตัวนี้แถมแถมแถมนะครับ ถาม <laughs> แถมนะครับ แถมลูกค้า แถมอุปกรณ์ด้านหลังหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า อุปกรณ์ด้านหลังหนึ่งชิ้น ลูกค้าเลือกเป็นผาน อ่า บุกเบิกหรือผานพวนได้หนึ่งชิ้นนะครับ ลูกค้า ลูกค้าเลือกเป็นผานพวนหรือผานบุกเบิกได้หนึ่งชิ้นนะครับ อ่า ลูกค้าหารถปลูกอ้อย รถลากอ้อยครับ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า สามารถมาเลือกชมมาทดลองขับได้ครับ เป็นรถปี หกสอง นะครับ ผ่านงานมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง อ่า เดิมๆแน่นอนครับ เดิมๆแน่นอน สวยๆแน่นอนครับ ครับ อ่า ยางเดิมติดรถมาสี่เส้น น็อตล้อไม่เคยขยับครับ น็อตล้อไม่เคยขยับนะครับ อ่า ยางน็อตล้อไม่เคยขยับ อ่า สวยๆ เสียงเงียบๆนะครับ ชอบเสียงแบบวัยรุ่น เดี๋ยวจัดให้ครับ ใส่ท่อสูตรให้ สวยๆว่ากันไปเลย เออครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ รถสวยๆกำลังทยอยเข้ามาครับ ลูกค้าที่ถามถามกันอยู่นัดกันไว้ก็วันเสาร์ครับ เข้าชมรถได้นะครับ วันเสาร์เข้าชมได้ครับ เน้นนะครับ ขอเป็นวันเสาร์นะครับ ว่า โซลิดเก้าสิบแรง เดี๋ยวนะ แจ้งคันหน่อย เอ ห้าหนึ่ง นะครับ ลูกค้าคันที่ เอ ห้าหนึ่ง นะครับ อ่าบางคนดูคลิปเก่า แล้วก็จะได้ อ่าจะได้บอกพ่อค้าถูกว่าโซลิดเก้าสิบแรงโซลิดเก้าสิบแรงคันที่ เอ ห้าหนึ่ง นะครับ อ่าที่ว่าสวยๆขายหรือยังให้ถามอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าสนใจก็เข้ามาดูรถด่วนๆนะครับ อขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตาม รถไถมือสองดีเยี่ยมแท็กเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ